ไบร์ทวชิรวิชญ์ สุดคลั่งรักชวนทุกคนมาปาร์ตี้ ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์มาแจ้งเตือนทุกคนให้ทราบว่าวันนี้มีการกดบัตรงานโฮมปาร์ตี้อย่าง Bright The First Fan Meeting ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับใจละลายเลยทีเดียว เพราะหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ได้มากับแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอย่าง Estro Stuff และนอกจากนี้ยังพาน้องแมวสุดน่ารักมาร่วมเพิ่มความคลั่งรักของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะแต่ละคลิปวิดีโอจะทำให้เห็นว่าหนุ่มไบรท์ดูคลั่งรักน้องแมวเป็นอย่างมาก และ skinship แบบสุดๆ ซึ่งงานนี้เรียกได้ว่าศูนย์รวมความสนุกซะจริงๆ และศูนย์รวมความหล่อเลอค่าของหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ไม่หยุด ซึ่งหนุ่มไบรท์ได้ระบุข้อความประกอบคลิปนี้ไว้ว่า พรุ่งนี้มีนัดกดบัตร AME and Friends มาชวนทุกคนไปปาร์ตี้ด้วยกันครับ 11.11.2023 9 นาฬิกา ทาง The Concert Application Bright The First Fan Meeting Presented by Lazada โดยงานจัดขึ้นวันที่ 23 ถึง 24 ธันวาคมนี้ ที่ Queen Sirikit National Convention Center Ballroom Hall 1-4 ราคาบัตรเริ่มต้น 2,500 บาท ถึง 7,500 บาท ซึ่งใครที่จองไม่ทัน ก็สามารถรอดูการขยายการซื้อบัตรได้เลยนะคะทุกคน บอกได้เลยว่าหนุ่มไบรท์เขาจัดเต็ม พร้อมกับฝึกซ้อมมาอย่างยาวนาน เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกับงานแห่งนี้ มั่นใจว่าใครที่ได้ไปก็จะต้องตกหลุมรักหนุ่มไบรท์งงหัวไม่ขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยความหล่อเท่เลอค่าและความเก่งครบด้านของหนุ่มไบรท์นั่นเอง แถมครั้งนี้มาในฐานะ CEO อีกด้วย ฉะนั้นไม่มีอะไรที่ธรรมดาแน่นอน รับประกันได้เลยค่ะทุกคน ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ